สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ คลิปนี้ก็มาดูไอ้ เครื่องยนต์โฟวิวกันหน่อยครับ โอ้ยช่างไปที่ไหนแล้ว โอ้ อันนี้ไฟสีอะไร
สีน้ำเงิน น้ำเงินฟ้าออกฟ้า
ฮะ
สีมันที่ไฟอยู่ด้าว
เหรอ นึกว่าสีเป็นสีแฟลตไอ้แฟลต มันเวลาเปิดมันจะวิ่งเหมือนแฟลตอะแฟลตแฟลตแฟลต
โอ้ไม่ได้
เหรอ
ธรรมดา
เนี่ยเริ่มติดของแต่งแล้วครับไฟหน้าก็ติดแล้วครับ ไฟหน้ากลมครับ ข้างละสอง ข้างละสองครับ สวยงาม ช่างไฟก็กำลังบัดกรีสายไฟอยู่ครับ พันแบบ อนุกรมแล้วก็ต้องบัดกรีครับให้มันแน่นนะ นี่ก็เคลือบเงาเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นหม้อกรองครับ เชื่อไปตัวนี้ ตัวนี้ แจม นี่ช่างไฟวางระบบเรียบร้อยครับ พวก เคแบตพวกอะไรเนี่ยฟิวอะไรก็เรียบร้อยครับ ไฟสูงไฟต่ำก็เรียบร้อยครับ เหลือเก็บงานอีกนิดนึงอะ ไฟท้าย โอ้ไฟท้ายตัวใหม่อะแจ่มเลย ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ว่ามันอยู่ข้างนอกครับมันจะอยู่ข้างในครับปาวนกแก้วมันจะงับแต่นี่เอาไว้เปิดครับเนี่ย ช่างเอาไว้เปิดพ่นสีครับ เนี่ย เอาไว้เปิดพ่นสีไอ้ พื้นกระบะเนี่ยยังไม่ได้พ่นนะ โอ้แจ่มเลยครับ ของแต่งไฟรีข้างบนก็เรียบร้อย ช่างก็ทำงานไป ช่างกำลังโปสีครับ สีอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนจังหวัดอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไม่เขียนไว้ในบอร์ดไม่ได้เขียนเนาะ จังหวัดไหนนอนอุบลหรือเปล่า ไม่ใช่ โปแข็งก่อนครับ โปแข็งก็จะเป็นสีชมพูครับใช้น้ำยาแข็ง พอมันแห้งแล้วก็จะโป๊ขัดครับใช้น้ำยาขัดไอ้สีเหลืองๆครับ มันก็อยู่ที่น้ำยาครับว่าเป็นยังไงครับ ไอ้ตัวนี้แข็งโป๊กแน่ แข็งโป๊กครับขัดยาก เราต้องเลยใส่ โป๊สีเหลืองอีกรอบหนึ่งฮะ จะได้ขัดเรียบๆเนียนๆครับผม โอ้ มีดูที่ดูกระจกหลังเลยครับ นี่ครับช่างไฟ ประจำอู่ครับ ช่างไฟมีคนหนึ่งช่างสีมีคนหนึ่งครับ แล้ว พี่แซบสีอะไรนี่ เราสีอะไร
น่าจะสีเขียวแหละ
เอาสีเขียวครึ่งหนึ่งสีน้ำเงินครึ่งหนึ่ง นี่ครับประมาณนี้ครับเราจะติดตามนี่ครับสวัสดีครับ